เมื่อประมาณปี 57 ได้นำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำกับบริษัท Leasing ส่งไปบ้างแล้วก็ต่อมาได้ย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัด ตกงานก็เลยไม่ได้ส่งต่อ ตอนนี้มีจดหมายมาที่บ้านให้ไปชำระเงินประมาณ 39,000 จำไว้ตอนนั้นคือ 10,000 บาท ตอนนี้รถคันนี้ก็พังใช้ไม่ได้แล้ว และเจ้าของก็ไม่มีสมบัติอื่น นอกจาก ซื้อบ้านกู้ร่วมกับสามียังผ่อนไม่หมด ลูกเป็นเจ้าบ้าน เขาจะยึดได้ไหมคะ กรุณาแนะนำด้วยค่ะเชิญพี่สุชาติในเบื้องต้นกันครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะกรณี เอารถไปจำนำนะฮะตอนนี้เขาทวงหนี้มา
อืม ครับ
39,000นะครับถ้ากรณีถ้าเราไม่ไปชำระตามที่หนังสือเขาเรียกโนติสหนังสือทวงถามเนี่ยเขาก็จะใช้สิทธิ์ทางศาลในการฟ้องบังคับคดีเมื่อฟ้องบังคับคดีศาลมีคำพิพากษาเท่าไหร่ก็แล้วแต่อันนี้นะครับก็สามารถที่ยึดทรัพย์ได้กรณีของผู้ถามมาคือบอกไม่มีทรัพย์สินอะไรแต่กู้ร่วมบ้านนะครับกับสามี
อืม กู้ร่วมอยู่
คำว่ากู้ร่วมเนี่ยฮะต้องไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยโฉนดเนี่ยเป็นโฉนดร่วมกันหรือไม่เป็นชื่อร่วมกันทั้งคู่หรือไม่นะครับเพราะลักษณะของการกู้ร่วมคือจริงๆแล้วโฉนดเนี่ยฮะจะต้องเป็นชื่อร่วมกัน
ครับ อืม อ๋อฮะ ครับ
นะครับ ในเมื่อมีชื่อร่วมกันเนี่ยถ้าแสดงว่าท่านมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินคือที่ดินนั้นด้วยนะครับที่ดินนั้นท่านมีกรรมสิทธิ์
อืม
ในฐานะ เป็นผู้กู้ร่วมในโฉนดต้องกลับไปดูในโฉนดว่าโฉนดท่านถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันหรือไม่ถ้ากรณีถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันกรณีอย่างเงี้ยเจ้าหนี้เขาสามารถที่จะบังคับยึดทรัพย์ขายทอดตลาดได้เช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นผ่อนอยู่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะในเรื่องของ
ครับ ผ่อนอยู่ไม่มีปัญหาครับการบังคับ
การจะไปยึด อ๋อครับ
คืออย่างนี้การบังคับคดีนะครับ
อืม
กรณีขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ติดภาระจำนองนี้ก็สามารถขายทอดตลาดได้นะครับถ้ากรณีเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเขายึดทรัพย์มาเขาจะประกาศขายทอดตลาดตรงนี้เขาจะแจ้งไปยังเจ้าหนี้ผู้ทรงบุญสิทธิ์แหละ
ครับ อืม ครับ
เขาจะแจ้งไปทางธนาคารอันนี้ธนาคารนะครับเมื่อได้รับแจ้งอย่างนี้นะครับธนาคารต้องดำเนินการแล้วฮะนะครับต้องในฐานะเจ้าหนี้ผู้ทรงบุริมสิทธิ์ก็จะต้องดำเนินการที่จะต้องเขาเรียกว่าขอกันส่วนเจ้าหนี้ผู้ทรงบุริมสิทธิ์ไว้ก่อนอันนี้ก็จะเดือดร้อนแล้วฮะนะครับก็จะเดือดร้อนแล้วถ้าธนาคารถึงขนาดนี้แล้วก็จะเริ่มเดือดร้อนแต่จะมีปัญหาแก้ยากขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นหนี้นะฮะกรณี
อืม อืม
30,000 กว่าบาทนี่จะสามารถที่จะต่อรองได้นะครับลดกันได้นะครับดอกเบี้ยนะครับเงิน10,000ลดดอกเบี้ยมาอีกสักเท่าไหร่ต่างๆผ่อนชำระเท่าไหร่อันนี้จะสะดวกและง่ายกว่าอย่าให้มีปัญหาถึงขนาดยึดทรัพย์ถ้ายึดทรัพย์เนี่ยครับแม้แต่ทรัพย์สินจำนองเนี่ยสถาบันการเงินเขาจะต้องเข้ามาทันที
ครับ อืม ครับ
อันนี้จะมีปัญหาหลายอย่างตามมาทันทีนะครับ
อ่า ครับ